กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 1 กรกฎาคมครับ ปีพ.ศ. 2568 ครับ EP ที่ 1 ครับ เริ่มเดือนใหม่ครับ วันเสี่ยงโชคครับ 300 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หนึกนุ่มครับ 300 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักด้วยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระสมเด็จคะแนนครับ น่าจะเป็นพิมพ์เกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ วัดช้างให้ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 9ครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเก่าหลังยันครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ หลวงพ่อเกตครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับอุดกิ่งด้านข้างครับ ก้นถ้วยครับจานอักขระเลขยันครับ เนื้อมันๆเลยครับออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 6 ชั้นครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับน่ามองน่าบูชาครับ300 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับแน่นๆเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ รายการที่ 14ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่16ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ หลังยันครับ รายการที่17ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่18ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแห้งๆครับ นวลนวลเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันๆเลยครับมีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ รายการที่22ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อมันๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่งๆแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ300 บาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 29 ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับหลังแบบครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์ฐานคู่ครับ น่าจะเป็นฐานแซมครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่ 33 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ 34 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 35 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ300 บาทก็เสียวได้ครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่2ฟองครับ กำลังหนึกนุ่มมันๆเลยครับ500 บาททุกองค์ครับ รายการที่1ครับเป็นสมเด็จงาแกะครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ500 บาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับกะไหลทองครับ2469ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับพระครูวิสัยโสพลครับ เหรียญเนื้ออันปากก้าครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่4ครับเป็นพระล่วงครับเนื้อชินตะกั่วครับ หลังลางปืนครับ พระล่วงเมืองสุโขทัยครับศรีสัชนาลัยครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับปี 2507 ครับ หลังยันครับ หัวใจนกยุงครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นนางพญาเนื้อดินเก่าครับ ลงรักเก่าๆ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวยงามอย่างนี้ก็500 บาทครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับเลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ สวยน่ามองน่าบูชาครับ ใต้ฐานตัวทอครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าเช้าครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ บางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ